เอาครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้กับกูมันจีพาเที่ยวครับวันนี้เราจะมาเล่น เกมนี่โบกันนะครับทุกคน เป็นเกมแรกกัน ไม่ใช่เป็นเกมที่เท่าไหร่ผมไม่รู้ครับผมนับไม่ได้ครับ อ่ะครับ เราจะมาเล่นแบบกูเกิลปากัวครับอ้าวตอนนี้ไม่ได้ครับโอเคครับทุกคน เราจะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปกันนะครับ ผมไม่ค่อยสบายครับเพราะอย่างนั้น ผมเลยพูดไม่ได้ค่อยผมไม่พูดไม่ได้เยอะนะครับ โอเคครับเราแพ้ตัวนี้ ตรงนี้นะครับทุกคน เขาเล่นกันยังไงนะ น่ะนะครับน่ะมันจะมากระตุกตัวเนี้ยครับ โอเคครับทุกคนเราจะเก็บดาวครับแล้วก็จะโดดโดดโดด โอเคครับแล้วก็จะโดดโดดไปเรื่อยๆ โอเค ครับทุกคน โอเคตอนนี้ก็ชิวๆครับง่ายๆง่ายๆง่ายๆครับตัวนี้ง่ายๆตัว นะครับ ตัวนี้อาจง่ายนะครับแต่ความจริงนะครับ อาจแพ้ก็ได้นะครับ ผมไม่รู้นะครับทุกคนแล้วก็โอเค ครับทุกคน เราจะ วิ่งอย่างนี้ไปเรื่อยต่อไปเรื่อยๆนะครับ ครับทุกคนถ้าเราวิ่งเสร็จปุ๊บโอเคครับ มันวิ่งไม่ได้ ไม่ทำยังไงเนี่ย โอเคโดด โดด โดด ครับตอนนี้นะครับโดดโดดโดดแล้วก็โดด คือครับทุกคน เราจะโอเคครับโดดตรงนี้ผมว่าตอนนี้ผมว่าไม่น่าได้นั่น เดี๋ยวคิดว่ายังไงต่อครับทุกคน นั่นนะครับ ก็จะโดดไปอย่างนี้เรื่อยๆครับตัวนี้เริ่มจะไม่ชิวครับทุกคน ครับทุกคนเราก็จะโอเคครับ วันนี้อันนี้ผมขอปรับเป็น มุมมองแบบ 3D นะครับทุกคนโอเคครับไปตันปรับนะครับ โอเคครับ มันจะ วิ่งตัวนี้โอเค วิ่งตัวนี้ โอเคครับทุกคน วิ่งอีก โอเคครับ เราก็จะเก็บดาวครับเพื่อเป็นการเซฟนะครับ แบบแต่แบบนี้ผมไม่รู้นะครับว่ายูทูบเบอร์ค่ะ ยูทูบเบอร์มีใครบ้างนะครับที่เล่นแบบนี้เป็นแล้วผมไม่รู้นะครับ ถามดู น่าครับ ทำเหมือนเข้าไม่ได้ครับเนี่ยครับเนี่ย38เข้าไม่ได้ทุกคนช่วยคำนวณนะครับ19คูณ2เท่ากับเท่าไหร่ครับ อ่ะถ้า28ไม่ใช่ใช่ไหมครับ อ่ะเลขอะไรดีครับทุกคน เลขอะไรดีครับ65ก็เข้าไม่ได้เหมือนกันครับ ยังไงนะครับ36เหมือนเดิม นั่น โอเคครับมันคือ38นั่นนะครับที่ผมไปคำนวณมาครับ โอเคครับ โอเคครับนี่อะไรนะครับ54โอ้ยไม่น่าโดดเลย แล้วต้นมันเริ่มใหม่ด้วยครับประเด็นอ่ะทุกคนครับคือต้นมันเริ่มใหม่แล้วนะโอเคครับไปกันต่อครับ อ่ะ54 54ครับทุกคน แล้วก็เก็บดาวครับนี่เป็น โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะ warp ตัวนั้นกันเลยครับโอเคครับตอนนี้นะ warp มาตัวนี้ครับทุกคน ซึ่งการที่ผมเล่นมันนะครับซึ่งความจริงนะครับมันยาวกว่า5 นาทีซึ่งผมจะตัดไว้ให้สั้นๆนะครับทุกคน ซึ่งผม warp มาไกลมากครับทุกคนถ้าให้คนนอนไปเล่นนะครับ ครับทุกคน เอามาโอเคครับ โดดต่อไปเรื่อยๆโดดโอเคครับทุกคน หรือว่าเป็นไหนดีนะ ครับทุกคนผมจะ warp ตัวนั้นครับเห็นไหมครับตัวนั้นนะครับตัวนั้นนะครับโอเคครับตัวนี้นะ warp ตัวนี้นั่นนะครับ เพราะว่าจัดการที่ผม warp ไปมัน warp ไม่ถึงนะครับผมเลยต้อง warp มาตัวนี้แทนนะครับ นะครับนั่นก็ เปลี่ยนที่ warp นะครับทุกคนเราจะ warp ไปบนนั้นนะครับ เพราะบนนั้นคือตอนจบนะครับทุกคน ไปกันต่อนะเพราะผมจะไปกันต่อเอ้ยผมจะไปต่อนะครับทุกคน ตรงนี้น่าจะติดหัว โอเคครับไม่ติด ถ้าพี่ๆที่เล่นในคอมน่าจะเล่น ง่ายหน่อยนะครับแต่ถ้าเล่นในมือถือมันจะเป็นแบบอย่างนี้ครับมันจะกระตุกกระตุกครับ ครับ ถ้าเอา คือพูดจริงนะครับคือมันกระตุกโอเคครับเราจะว่ามตัวนี้นะครับเพื่อเป็นการ ที่ผมจะได้ชนะไปอย่างง่ายๆนะครับทุกคน ครับทุกคนน้องก็จะ โดดขึ้นไปเรื่อยๆโดดขึ้นไปเรื่อยๆเร็ว อีกนิดเดียวไม่ เอาจริงๆครับทุกคนคือผมโดดไม่ถึงอ่ะ น่ะตอนนี้ครับโอเคครับโอเคครับตอนนี้เราว้าไปตอนนี้ครับ ชัยชนะชัยชนะชัยชนะหน้าสุดท้ายนะครับทุกคน แค่นิดเดียวนะครับทุกคนอาจจะได้เสียงนายนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดติดตามซูน้ำพัน subscriber ไปกันบ๊ายบายครับทุกคน ฝากไปติดตามผมใน มินิโวนะครับชื่อว่าเซนิสึนะครับไปกัน